น้ำสี่เลยพี่ออกมาตรงกลางเลยอะ
เออเออโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่าอยู่ตรงริมอ่ะ โอเคโอเค แท็กดีๆนะ
น้ำล้ำไปหรือเปล่า น้ำ
ไม่นะ พี่มันไม่ได้อีกแล้วว่ะ
อ่ะอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ยฮะน้ำเราจะไง
อะไรเนี่ยนะ
เออ
เอาอีกแล้วนะ
อะไร อะไรพี่ พี่มาขวางหนูทำไมเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
Oh my god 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 Oh my god
น้ำใจเย็นๆน้ำ
พี่มาขวางหนูอีกแล้วอ่ะ
Oh my god
ใจเย็นๆน้ำอย่ามายุ่งกับพี่
Oh my god Oh my god Oh my god Oh Holy shit
อะไรจะตัน กินความไปด้วยอะไรอะ
Fuck What the fuck
เร็วเราก็จะ
What the
พี่ดูทีนี้
ชนะ
fuck
หนูได้แต่ละอย่างอ่ะ หนูไปอีกแล้วอ่ะ
อ้าวอีเพชรมาเสียบอะไรกับ
พี่มันไม่ได้มัน
พยายามแล้ว
กู
ไม่ทันอ่ะ
เพื่อนเฮียพยายามแล้วเฮียมันลกลุงลังปึ้งปังปิ้งโป้งไปหมด
พี่ช่องเยอะกันจริงๆนะเนี่ย
โอ้
โอ้โหไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
มันมันผิดพลาดตรงไหนบอกกูที
ทางซ้ายไปทางนี้ทางซ้ายไป ว่องเลยนั่น
ไม่ใช่นะ
มันผิดพลาดกันตอนไหน
กด spacebar ไม่ได้ อ่ะ
มันผิดพลาดกันตอนไหน
ที่มันกดอ่ะ
เสียบเข้าไปเสียบซ้ายเข้าไปเอาอีกดาว
อะไร
เส้นตรงไปใส่ข้างในได้
มัน ผิดพลาดกันตอน
จ้า
ไหน มันผิดพลาดกันตอนไหน ไหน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  ยังไม่หยุด ดีละดีละทำดีละทำดีละ
หนูว่ามันไม่ดีว่ะพี่
มัน
ได้อยู่ได้อยู่
เออฝั่งพี่อะดี
แก้ได้
ฝั่งพี่อะดีอยู่น้องน้องฝั่งพี่
งั้นอย่ามาเบียดพี่
ดูก่อนด
Holy shit
ิ
ไอ้น้ำมันมาอุดอีกแล้ว
Holy shit โอ้ Oh my god Oh my god Oh my god พวกมึงมันเร็วขึ้นแล้วนะ
มันเร็วเกินไป
มันเร็วขึ้นแล้วนะพวกมึง
เชี่ย
โอ้ยใครมาอุดกูวะ ไอ้เพชรไอ้เพชรมึงโคตรเหี้ยเลยไอ้เพชรรอบเนี้ย
มันไวอ่ะ มันไวมันไวเหี้ยไม่ทัน ไม่ทันจริง
อืม
ฮะ